ฝนกำลังรินนะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆเลยครับมื้อนี้ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน อ้ายชายเจ้านายน้องนุ่งครับผม สำหรับมื้อนี้ฝนตกนะครับก็สิพามากินนะครับ อ่าตำบักหุ่งนะครับ เดี๋ยวใส่ละตำบักหุ่งเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศนะครับก็เป็นเถียงนานะครับเฮ็ดใหม่นะครับ อ่าพ่อเฮ็ดใหม่นะครับเถียงนานะครับ เบิ่งผมจะเอาให้เบิ่งนี่เป็นซ่านเถียงนานะครับ นี่นะครับ ผมนั่งกินข้างบ่อปลาเลยนะครับ นั่งกินข้างบ่อปลานะครับเถียงนาเฮ็ดใหม่ครับแต่บ่ทันแล้วนะครับกำลังเฮ็ดอยู่นะครับอืมมาพามากินนำกันแซ่บๆครับ กินตำบักหุ่งนะครับเนาะ หุ่งข้างฝนกำลังรินนะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวหาไอ้ตำบักหุ่งก่อนนะครับเนาะอืมนะครับตำบักหุ่งตำเองนะครับตำเองครับผม มาเฮ็ดเบียงเมื่อยๆครับ มากินนำกัน นะครับชุบอืมเนื้อเสียบด้วยครับปึ๊บสิมีอยู่ นี่คือ นี่ครับ ปลาครับ ปลาเอาตกเอาอยู่บ่อนเนี่ยล่ะครับผมเอาเหรียญนะครับ อันนี้ปลาทูครับปลาทูแล้วก็สิมีไข่เนาะไข่อืมง่ายๆสิเลยอ๋อไข่ติดว่ะ เอาใส่ตู้เย็นบ่มันเลยติด อืมไข่ติดบักคักเลย ต้องจิ้มบอกเอาจั่งซี้เลย นี่ข้าวเที่ยงนะครับข้าวเที่ยงแต่ว่ากินบ่ายสี่โมงกว่าครับสี่โมงกว่า โอ้ มันติดจะน้อยนะครับอืมไข่แช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะเต้าหู้ก็แช่ไว้คือกันครับ อืมที่เด็ดเลยครับ ขาดบ่ได้เลย นี่ครับ ที่เด็ดครับ กุ้งครับเทเลยอืมไข่ก็เหลืออยู่ดิแล้วบ่ได้ปอกไว้นะครับเนาะรอบนี้บ่ได้ปอกไข่ไว้ครับ เอากินแบบสดๆจังซี่เลย นี่เรียวๆเลยครับปลามาครับมา หิวแล้วครับหิวแล้ว หิวแล้ว อืม อืม วิวเนี่ยดีเลยครับ มา กุ้งกุ้งสดนะครับเพิ่งนอกน้ำ นอกตู้เย็นนี่แหละ เอาใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็เลยเพิ่ง ใหม่ๆครับสดๆอยู่นะครับ อืม อืม ผักกรอบ อืม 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 โอ้ไข่อย่าไปเสียใส่ตู้เย็นเด้อครับ ถ้าเราไปเสียตู้เย็นไข่ติดเด้อครับอืมติดบักคักเลย ติดบักคักเลยครับไง โอ้กินยากคักบัด ต้องแกะออกแบบนี้ได้เอาช้อนแกะออกครับ อืม บ่ได้เตรียมพร้อมเลยมื้อนี้ สงสัยหิวข้าวแห้งครับ ข้าวก็บ่มีหรอกครับอยู่ในบ้านพุ่น กินหลิ้นเลย กินไข่ในดอกเลยครับ กับกุ้งนี่แหละ นะครับผม <coughs> แบบนี้รส ง่ายๆครับ แบบนี้เลย อืม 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 เจอเปียก เปียกมะนาว สมเขาเลยครับ ยำเปลือกมะนาวเนี่ยครับ เปรี้ยวกรอก อืม อืม อืมกุ้ง กุ้งย้อยๆครับ อืม ไข่ใช่ไหม อืม อืมอืม ปลาทู เสียดายว่ามีเขานะครับ มีเขาเนี่ย คือที่เขาทาเลย อืม โอ้หนวดนะ อืม อืม วิวหลักร้อยเอ้ยวิววิวหลักล้านนะครับ ข้างหลัง วิวแบบดีเลยมันนี่ หมองนี้เป็นหมองกินเทแรกเลยครับ มุมนี้กินเทแรกเลยเพราะถึงหน้าเขาจะเฮ็ด ไม่หมองนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมองกินเขานะครับเนาะ หมองอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับ อืม ไป สุดท้ายแล้ว อืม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  ต้องฝนออกเอาฝนไข่ออกเอา มา แช่ตู้เย็นติดดีขนาด ครับ เครื่องหน่วยนะครับมีคนบอกว่ากินไข่กินเครื่องหน่วยก็ได้ว่าซั่นหรือกินหน่วยพะนะ แบ่งเครื่องก็ได้พะนะ พอดีล่ะผมแบ่งเครื่องเลย กินเครื่องนึงแล้วเด้อครับ อืม เนี่ยหนวดกุ้ง อืม อืม เข้ากันครับ ตำบักหุ่งใส่ไข่ กุ้งโอ้เข้ากันครับ เข้ากันแห้งเลย อืม อืมอืม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะไปกินกับว่าเมิดเป็นไดนะครับเนาะ เหลืออยู่นิดนึงนะครับเหลือแต่หัวปลาทูนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่รับชมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับก็ คลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวบรรยากาศดีๆแบบนี้มาฝากใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ